สวัสดีครับ FC ทุกคนนะครับ หลังจากที่ผมได้ลงคลิปไปนะครับ ในเรื่องของการล้างน้ำฝนของแม่นะครับ ซึ่งผมเองนะครับบ่มีความรู้ในเรื่องของการทำเกษตรเลย บ่มีความรู้มาก่อนในการทำสวน การที่แม่เอาน้ำมาล้างน้ำฝนเนี่ย พี่น้อง FC ก็คอมเมนต์มาในทางเดียวกันว่ามันเป็นการล้างน้ำฝนที่มันเป็นกรดนะครับ ซึ่งผมก็ได้ไปศึกษาข้อมูลมาแล้ว ก็เป็นตามที่พี่น้อง FC ได้คอมเมนต์ไว้ แม่ได้ไปเรียนมาบ่
บ่แล้ว
บ่ได้เรียน
ไม่ได้หยัง
เฮ็ดตามประสบการณ์บ่ คือรู้
นะ
คือรู้ว่าเวลาฝนตก
เค็ม น้ำฝนเค็ม
น้ำฝนมันเค็ม
เปื่อย ผักเปื่อย
ผักสิเปื่อย
มันรู้จริงๆ ยามฝนตกใส่มันเปื่อยก็ฮู้จักว่ามันเค็มแล้วเด้
ก็คือบ่ได้ไปเรียนมาแต่ว่าด้วยประสบการณ์
บ่
ผู้เฒ่าผู้แก่พาเฮ็ดมา
หั่นล่ะ ผู้เฒ่าเพิ่นเว้า
ผู้เฒ่าเพิ่นเว้า ก็คือเวลาฝนนอกฤดูคือฝนหน้าแล้งเนี่ยแม่นบ่แม่
หน้าใดก็ซ่าง
หน้าใดก็ซ่าง
ฝนตกมันเค็มขึ้นมาน่ะ
ก็คือน้ำฝนเนี่ยมันมีสารมีกรด
เค็ม
มันสิเฮ็ดให้ผักเขาบ่งามบ่
มันเค็มแล้วก็ตายตั๊ว
เค็มแล้วก็ตาย
มื้อเช้าได้ออกตั้งหลายบ่
ก็เลยได้เอาน้ำมาล้าง นี่แหละครับพี่น้องครับ การทำเกษตรนะครับ เฮาบ่มีความรู้มาก่อน แต่ว่าเฮาก็ใช้ประสบการณ์ในการทำคือจั่งแม่เนี่ย แม่ก็บ่เคยเรียนรู้มาก่อนนะครับ ในเรื่องของหลักวิทยาศาสตร์ หลักเคมีต่างๆนะครับ จะเอาประสบการณ์ที่เพิ่นได้พบเจอเวลาหน้าฝนนอกฤดูเนี่ย มันเฮ็ดให้ผักแห้งผักเปื่อย เพิ่นก็ต้องเอาน้ำมาล้าง ซึ่งก็เป็นความรู้ใหม่ของผมเลยนะครับ เพราะว่าผมนี่บ่มีความรู้ในเรื่องการทำเกษตร การปลูกผัก การหยัง ผมบ่มีความรู้ แล้วก็พี่น้อง FC คอมเมนต์มาว่าเนี่ย ดินตรงเนี้ยมันบ่ดีแม่ เป็นหยังคือปลูกผักงามแท้
เอ้า มันอันใส่ขี้ไก่เด้ ใส่ขี้ไก่ ขี้อันหยังก็ขี้หมูนะ
เอาขี้หมูขี้ไก่มาใส่
นั่นล่ะ บ่ค่อยเหม็นปุ๋ยดอก มันจะฝุ่นน่ะ
คือบ่ได้ใส่ปุ๋ยเคมี
บ่ค่อยได้ใส่ มันขี้หมูกับขี้ไก่มันงามเลยนะ
ก็คือเอาขี้หมูขี้ไก่เราแกบมาไว้จังซี่
นั่นล่ะ
มาปรุงดินมาเถอะ
ผสมกันก็งามเด้
ก็งาม เพราะว่าดินตรงเนี้ยมันเป็นดินหินแห่นะครับ ดินดาด ปลูกต้นไม้ก็บ่งาม ผมก็เลยเอา บ่ได้เฮ็ดหยัง แต่ว่าแม่ก็มาปลูกเป็นแปลงผักนี่ครับ ปลูกใหญ่กันไว้ พอมีการใส่ปุ๋ยคอกนะครับ ปุ๋ยขี้หมูขี้ไก่
มาผสมกันแล้วก็ใส่
แล้วก็พอผ่านไปปีนึงนะครับ มันก็สามารถกลายเป็นดินที่ดีตรงนี้นะครับ สามารถปลูกผักงาม
ปลูกพอได้กิน บ่ได้ขายดอก
เอ้า มื้อเช้าก็เห็นขายอยู่
เอ้า ขายได้ 50 บาท
50 บาท พี่น้องครับ นี่ ก็เป็นความสุขของแม่กับพ่อนะครับ ที่ได้เฮ็ดสวนเฮ็ดเกษตรนะครับ ซึ่งพ่อกับแม่เนี่ยบ่มีที่มีนา บ่มีมรดกไว้ให้ผมนะครับ
บ่แล้ว
ผมก็เลยได้ซื้อที่ตรงนี้ไว้ ให้พ่อกับแม่ได้มาใช้ชีวิตในบั้นปลายแห่งนี้ นี่แหละครับพี่น้องครับ การทำเกษตรมันบ่มีสูตรตายตัวนะครับ
โอ้ย เขาเจ้าเฮ็ดขายเนาะ เขาเจ้าก็มีสูตร อันนี้เฮ็ดกิน เนี่ย
อันนี้เฮาเฮ็ดกินเฮาก็บ่ได้ซีเรียสหลายแม่นบ่แม่
บ่แล้ว บ่ได้เลี้ยงว่าให้งามเนาะ
บ่ได้เลี้ยงว่าให้มันงามบ่ต้องมาฉีดปุ๋ยฉีดเคมี
บ่ ปลูกธรรมชาติ
ปลูกธรรมชาติตายกระทั่งมัน
ตายก็ช่างมัน
<laughs> คันงามก็เอาไปขาย
มันเหลือกินก็ขายตัว
อ๋อเหลือกินก็ขายอันนี้ปลูกหยังแปลงเนี่ย
ใช่ ผักกาดนี่ในผักกาด
ผักกาด
ผักกาดอันดอกนะ
นี่ครับมื้อเช้าหลังจากที่ผมได้เห็นแม่นะครับตักน้ำรด น้ำฝน หลังจากที่ฝนมันตกมา 2-3 มื้อเป็นฝนนอกฤดูหน้าแล้ง ซึ่ง พี่น้อง FC ก็คอมเมนต์มาหลายแล้วผมก็ได้มาเฮ็ดคลิปนะครับได้มาถามแม่ว่าแม่บ่ได้เรียนมาดอกแต่ว่าเป็นประสบการณ์ที่ว่าคนสมัยเก่าเพิ่นเฮ็ดตามกันมา
บ่แล้ว เออแต่พ่อแต่แม่พาเฮ็ดเนาะ
แต่พ่อแต่แม่พาเฮ็ดแล้วคนรุ่นใหม่คือผมเนี่ยหลายๆคนยังบ่มีความรู้เรื่องนี้นะครับ
มาแล้วนี่สมัยไหนต้องตำข้าวกินพุ่นน่ะ
สมัยหลายๆคนคือจังผมเนี่ย บ่เคยเฮ็ดเกษตรบ่เคยมีความรู้เนี่ย
แม่น แม่ก็
ก็เลยงงว่าเป็นหยังคือต้องล้างแต่ผมก็เลยแบบถ่ายคลิปลง แล้วก็ได้ความรู้เพิ่มนะครับก็ขอบคุณพี่น้อง FC ทุกคนนะครับที่มาคอมเมนต์ นะครับแล้วก็ หวังว่านะครับผมจะติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องบ้านสวนณัชชานาเทียไว้นะครับคันมีคลิปดีๆนะครับไอเดียดีๆก็สีมาลงคลิปเรื่อยๆนะครับสำหรับคลิปนี้ก็พาพี่น้องมาคุยกับแม่ในเรื่องของการล้างน้ำฝนนะครับ เอาน้ำ ล้างน้ำฝนในผักเนี่ยแปลงผักเนี่ยเพื่อป้องกันการเกิดความเสียหายของผักนะครับมันจะเฮ็ดให้ผักบ่งามเฮ็ดให้ผัก
มันเปียว่ะ
เฮ็ดให้ยังผักมันก็แม่เปื่อย
ตายเปียตายเลยน่ะ
เปื่อยตาย
ตายขุดมันเค็ม
มันเค็มเนาะ อ่ะนี่ครับก็เป็นความรู้ใหม่สำหรับผมเลยนะครับแล้วก็หวังว่าหลายๆคนที่ บ่มีความรู้ก็จะได้ความรู้จากคลิปของ แม่นะครับแล้วก็คลิปที่ผมลงไปนะครับผม
ต้นไม้บ่เพียงละผักนี่ตายผักมันเปีย
อ่ะ
ต้นไม้ต้องเย็นนี่ละต้นไม้น่ะ
ต้นไม้มันเย็นดีเนาะแต่ว่าสำหรับผักบ่มัก
เออผักมัน อ่อนเนาะ
ผักมันใบอ่อน
มันอ่อนก็มันตัว
อ่ะสำหรับคลิปนี้นะครับผมสวัสดีครับ
ก็ตายตัว
อย่าลืมกดติดตามเดินตายให้บ้านสวนณัชชานาเทียด้วยนะคะเทวทุนฐานชนะ